เจ็ดคำสอนสยบเจ้ากรรมนายเวรโดยหลวงพ่อจรัญ ข้อที่หนึ่ง เขามาด่าเรา เราต้องฟังด้วยปัญญา ถ้าเรามีปัญญาฟัง มีสมาธิดี มันจะไม่รับคำด่ามาไว้ในใจ จะไม่เอาความเลวของใครมาไว้ในตัวเอง สอง การให้อภัยคน คือกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองเวรจองกรรมกับใคร ส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรม สาม เขาทำเราดีกว่าเราทำเขา เขาทำเราคือเราใช้หนี้ให้เขาไป จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกันในชาตินี้ ถ้าเราทำเขา มันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ไม่จบไม่สิ้น สักวันเราก็ต้องโดนเขาเอาคืนอีก สี่ การเจริญกรรมฐาน ขอให้ญาติโยมทุกคนกำหนดจิตว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี อย่าไปวุ่นวายกันนะ ใครว่าอะไรให้นิ่ง อย่าไปโต้ตอบ อย่าไปประกอบกรรมร้าย ข้อที่ห้า โกรธใครเกลียดใครก็แผ่เมตตาให้เขาไป อย่าไปแช่งชักหักกระดูกเขา เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเรา ถ้าเราแผ่เมตตาให้เขา ความเมตตานั้น มันก็จะสะท้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเรา หก ถ้าท่านปฏิบัติกรรมฐาน ท่านจะมองเห็นศัตรูเป็นมิตร จะเห็นคนที่ทำชั่วเป็นคนที่น่าสงสาร ข้อที่เจ็ด การให้อภัย ไม่ใช่เป็นการให้โอกาสผู้อื่นเท่านั้น แต่เป็นการให้โอกาสตัวเราเอง เพื่อที่จะได้ไม่ทุกข์ทางใจ เพราะถูกไฟแห่งความโกรธเผา นี่ก็เป็นคติธรรมคำสอนของหลวงพ่อจรัญนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถแชร์เก็บไว้เตือนสติตนเองได้เลย หากเพื่อนๆชอบสาระธรรมดีๆแบบนี้นะคะ ดิฉันจะส่งการอัปเดตทุกครั้งไปที่ Line แอท Mytime Kanapos ท่านสามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้ เพื่อที่จะได้รับชมเนื้อหาใหม่ๆทุกครั้งที่มีการอัปเดต ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน Mytime Kanapos ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ